อันนี้เหรอ อยู่โดนยุงกัดปะวะ
หรอหรือ
อืมสี
ระบุ นิดพิเศษ
มาลูกต่อไป ต้องใช้มือเปิดนิดนึง อันเนี้ย
หมดแล้วนี่น้ำเปลือยคนละหน่อย คนนั้นจะทำน้ำหมดเลย
เอาลูกใหญ่
คนมีคนละน้ำหมดเลย
ถ้วยก่อน
ไม่เปลืองไว้นี่มันแค่น้ำเปลืองแค่นี้หมด
ไปตรง กดไปตรง
ไม่ใช่เป็นข้าวเตี๋ยวเป็ดหมด
อ๋อ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะที่แล้วไม่ใส่
กินมันสุก
มาเอาไว้มาจะได้ไม่เกะกะเนี่ยครบ หอมดมไปก่อน อันนี้แล้วก็เลือกเอา ใส่
อันเนี้ย
เนี่ยเน้นดอกเล็กอะสมัครไม่ได้เลยได้แค่กลิ่นนี้ว่ะ เข้าไม่ได้
เดี๋ยวหนูทำแจก ซุ่มซ่าม
อืม
เอา หาแบบหากันหน่อย เอาที่มัน บ้านแล้วบ้าน อ๋อแล้วที่เรา กลับมาที่ทำไมมันแปลกๆไงเราไปซื้อ
ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วอันนี้เราก็ใส่น้ำเลยใช่ไหมคะ
คิตตี้ทั้งหมดอยู่กับพี่แล้ว
ไม่ว่าง
มาล้อเล่น
ที่ไม่เอาอีกอย่างเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เอา
เริ่มดีครับไปถึงกันแล้วมันเนี่ย ไม้
โอ้โหอีกนิดเดียวเต็มแล้วเนี่ย
ค่อยๆดูเลย เอาจริงๆช้าเพราะว่า